いざよいの打ち直しに成功し、郷田へ戻った力丸だったが、
สวัสดี ท่านผู้ชมด้วยนะฮะก็อยู่ผมมิสเตอร์ซีนอีกแล้วนะฮะกับ
城内では事件が起こっていた。
game Tenchu สาม นะครับ mission ที่ที่เท่าไหร่วะเจ็ดหรือเปล่า น่าจะเจ็ดนะฮะ โอเค ก็ด่านนี้เป็นด่านไม้ไผ่นะ ก็เห็นไม้ไผ่ก็เลือก เออก็เรียกด่านไม้ไผ่ไง โอเคปะอ่า ก็เอาอะไรไปดีเอ่ยเหมือนเดิมฮะ ไอ้นี่สำคัญมากครับ เอามาสักห้าอันเลย อะไรอีก อะไรอีก บอกมา บอกมา บอก นี่ เอานี้แล้วกัน โอเค สตาร์ท อืม ด่านไม้ไผ่ เรียกแบบบานๆเลยนะ ดาบไม้ไผ่ ไอ้สัตว์ลืมกินน้ำ เอาชิบหายแล้ว โอเค <coughs> บางทีอาจจะแค่ part part นี้เสร็จนะ ก็จะหยุดไปก่อน ก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกนะครับ เฮ้ย ใครวะ น่ารักจุง
頃合いね。
โอ้ twin tail ด้วย ช่างแม่ม อุ้ย นั่นใครน่ะ เบาแดง เบาแดง มีเบาแดงด้วยวะ เฮ้ย เบาแดงด้วย เออ อย่ามายุ่งกับกูเด้อ อย่ามายุ่งกับกู จุ๊บ อ้าว ไม่โดน อ้าว ชิบหาย
You can lift your head up to the sky, take a deeper breath and give it time. You can walk the path among the lines with your shattered frame of mind. Or instead you could always stay. We can wait right here and play.
เฮ้ย อ่า สวัสดีครับ ปิ้ว นี่ เละเบย แต่ตัวด้านบนมันจะเห็นเปล่าวะ มันจะเห็นเพื่อนมันตายหรือเปล่า ไม่เห็นด้วย มันจะเห็นกูหรือเปล่า ไม่เห็นด้วย สายตาแม่งโคตรสั้นเลย ตัดแว่นนะน้อง นี่ โอ้มึงดังซะเหี้ยเบย แล้วไปทางไหนเนี่ย ทางนี้มั้ย ทางนี้ละมั้ง ไม่รู้อะ ตามแผนที่ดีที่สุด ใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่มั้งเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ อืมไป เฮ้ยนี่เสียงอะไรวะ เฮ้ยแม่งหลอนว่ะ เฮ้ยกูกลัวนะเนี่ย เสียงหมาไม่ใช่กูว่าแบบนี้ไม่ใช่เสียงหมาละ อ่ะแล้วมาตอน เลยนะครับก็หมา หมา สวัสดี กูจะลงไปยังไงดี มึงจะเฝ้า ไปอีกนานไหม ฮะโอ้ ยี่นี่หมา ตรงนี้เป็นเป็นทางไปไหนวะ ผมว่าแม่งไม่ใช่ทางนี้แน่เลยผมว่าทางนี้ ขึ้นไป นี่กูว่าแล้วเสียงอะไร เสียงไอ้นั่นแน่นอนเฮ้ยไปเห็น นี่ ถุงคริสต์มาส จากลุงซานตาคลอส อ่าไอ้บ้านั่นแน่เลย ติดไปแซะ พี่จ่อ นี่ โอ้แม่งไม่ตายวะ ทำไมไม่ตายวะ นั่นไงเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ตกลงมึงเห็นหรือว่าไม่เห็น มึงเห็น มึงเห็นใช่ไหม ฮะ อะไรมึงสัตว์ ฮะเป็นไร อือเป็นไรครับป่วยครับ เฮ้ยอ้ว ไม่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โอ้โหยังมาเจออีก ยังมามีซ้ำมี โชคสองชั้นอุ้ยแม่งของตกเลย อืมอืมนี่ โอ้มีดีเลย์ด้วย นี่ ไหนๆแม่งก็หล่นและกดแม่งเลย โอ้ย เฮีย อะไรวะซ่าตายเลยกูนี่เอ้ยลืมไปมีขอนไม้ว่ะ โอ้ยแม่งโคตรโชคดีเลย โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด แม่ผมว่าแม่งต้องไปทางนี้แน่ อ่าฮะทางนี้แน่เลยชัวร์ป้าบชัวร์ป้าบ นี่ไปเรื่อยๆมาเรียงๆนะฮะ ไม่รีบร้อนนะฮะ ต้องใจเย็นเข้าไว้ครับใจเย็นใช่ไหมวิ่งวิ่งเฮ้ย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  ใจเย็นไม่ได้แล้ววะเออไม่ใช่ ใจร้อนไม่ได้แล้ว จังหวะนี้แหละ ย่อโอ้โหดูมันดัง เฮ้ยใครวะใครวะวิ่งแล้วไอ้เหี้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ย กล้วย นี่มีเห็นด้วยมีเห็นด้วย ผีอีก โอ้ยปีศาจยิงแสงเลเซอร์ มีงี้ด้วย เรดโดป้องกันได้ด้วย เทพไปไหนครับน้อง อ้าวหายเลย อืมจะร้องหาป้าเหรอฮะ ร้องหาป้าเหรอฮะ ไปก่อนนะหมา เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ตอนนี้พี่รีบ พี่รีบมากเลย เมื่อกี้โชคดีมากฮะที่มีขอนไม้นะฮะถ้าไม่มีขอนไม้กับเรือเนี่ยคงจะเล่นใหม่นะ ซึ่งถ้าให้ผมเล่นใหม่ผมคงไม่เล่นนะฮะ ผมคงจะมาแคสวันอื่นต่อนะ โอ้ไอ้ผีนี่ ผีกระปัว อ้าวผีกระปัวผีกระปัว หัวกะหรี่ ไปต่อครับ อืม นั่ง ย่อง ไป เอาให้ไว หันไปซะ กูจะได้ไปเร็วๆไง นี่ มีคนชักดาบเว้ย แม่งต้องอยู่แถวนี้แน่เลย นั่นไง แม่งเขียเดี๋ยวหาแสบ นี่แน่ แขกกันมึง ไปดีกว่าเฮ้ย มึงยังเห็นกูอีกมึงยังเห็นกูอีก โอ้โห โอ้โห พี่สู้ไม่ไหวนั่นน้อง ถ้าแบบนี้นะฮะ พี่ก็คง ต้องถอยแล้วมั้ง เนี่ย ผู้เจาะ เสียบแม่งเลยหันหลังให้ศัตรูก็เฮ้ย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 ท่าแบบนี้แม่งน่ากลัวนะเว้ย ใจเย็นน้อง เฮ้ยเฮ้ยยังมีอีกลูก ต้องรีบไปซะแล้ว โอ้โหโอ้โหเจอด้วยเจอด้วย โอ้มึงทิ่มได้ด้วย ทิ่มกับสากกระเบือไหมไอ้น้องฮะ จะกระโดดไปไหนวะ กูไปแล้วกันนะ ไปก่อนนะน้อง ลาก่อย ใครเห็นอีกวะ ยังเห็นกูอีกเหรอ กูไปแล้วไม่สนแล้ว ดัง เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอาทั้งสายด้านด้านขวาด้านซ้ายด้านขวา วิ่งแล้วครับ รอพ่อตัดริบบิ้นเหรอฮะ เออ โหมาสามเลยนะมา มาลุยกันในนี้ดีกว่า
仲間だろ。刀を向けようってのかい。
เฮ้ย อายาเมะนี่หว่า
仲間か。
เฮ้ยมึงจะสู้กันเองเลย
からは
หรือว่าแม่งจะเป็นตัวปลอมวะ
どこに行った？
นั่นนั่นไอ้สัตว์มาเยอะซะด้วยมาเยอะซะด้วย มาเยอะโอ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็น โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอายาเมะใจเย็น เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ตามอยู่ได้ นี่ระเบิดแม่งเลย รำคาญ เฮ้ย นี่ นี่โอ้ไม่โดนอีก โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ขอหนึ่งหนึ่งครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอายาเมะมึงขอบคุณมากครับอายาเมะครับที่ ไม่ทำให้ผมตายนะฮะ เฮ้ยเร็วรีบ ฆ่าแม่งเลยอายาเมะฮะอายาเมะฮะ มาดิมาดิแน่งมาดิแซบ นี่ นี่แน่ นี่นี่โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นฮะ ใจเย็นฮะ นี่โอ้ แม่ง เทพจังเลยโอ้โห โกงนี่กว่าโกงโกง โอ้ เฮ้ยเหนื่อยแล้วนะเว้ย เหนื่อยแล้วนะเว้ยนะเว้ย เฮ้ยแม่งขี้โกงว่ะใช้นั้นอ่ะ กูก็ใช้นะเว้ย <laughs> นี่ทิมแม่งเลย ไม่ได้แดกครับอายาเมะครับ นี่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  นี่นี่ เฮ้ยสัตว์ นี่แน่ พุทธเจ้าว่าอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบไปโอ้ แม่งเลือดเหลือสิบสี่แล้วเนี่ย ไปไหนครับน้อง แม่งเกลียดท่านี้มากเลย สาดสาด แน่แน่ดู ฮะสาด ข้อเสียของริกิมารุก็คือแม่งช้านะฮะ ดูครับแม่งช้า ช้ามากฮะ ดูครับ ไอสัตว์แม่งโกง โกงฮะ จะหนีไปไหนครับ ไม่รอดแล้วฮะ มึงยังไปได้อีกนะฮะ ไอสัตว์ กูใช้สูตรไปกี่รอบแล้วฮะ ดูครับ เล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ กูใช้สูตรกี่รอบแล้ววะ แม่งโคตรยากเลย สู้กับอายาเมะเนี่ย โอ้มาดิ มาอ่า อ่า ตายสักที เฮ้ย เหนื่อยวางจอยเลย สัตว์ เฮ้ย แม่งโคตรเหนื่อย ใช้สูตรไปกี่รอบวะ โอเค ก็ <coughs> ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็มาเจอกันใหม่ทีหลังนะฮะ ก็ขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ Tenchu นะฮะ เดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะฮะ บ๊ายบายครับ วางจอยเลยเฮีย โว้ย เย็ดแม่
Will you take what's in my head and erase me when I'm dead? 'Cause the future is now. Now I'm disappearing. The